Great Wall Motor ประกาศกลยุทธ์อย่างเป็นทางการสำหรับตลาดยุโรป จะนำแบรนด์ wey และ Ora เข้าร่วมงานมิวนิคมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันที่ หก กันยายน เยอรมัน International Automobile and Smart Ability Expo ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในเมืองมิวนิก GWM ได้มีการเปิดตัวแบรนด์ wey และ Ora และประกาศแผนกลยุทธ์ตลาดยุโรปอย่างเป็นทางการ เข้าสู่ตลาดรถยนต์หรูของยุโรปและตลาดรถยนต์พลังงานไฟฟ้า โดยที่แบรนด์ wey นะครับนำเสนอ wey Mocha Coffee ศูนย์หนึ่ง phev มาในธีมของ The New Wey A Way Forward รถยนต์สายพันธุ์ใหม่และการสร้างอัจฉริยะแห่งอนาคต แบรนด์ wey จะเปิดตัวในมิวนิกด้วยรถยนต์อัจฉริยะซึ่งเป็นโมเดลเชิงกลยุทธ์ระดับโลกของ wey นะครับ นั่นก็คือ wey Mocha Coffee ศูนย์หนึ่ง เอส ยู วี อัจฉริยะเจเนอเรชันใหม่ ที่ไร้ความกังวลเรื่องระยะทาง ด้วยระยะการขับขี่ที่ยาวเป็นพิเศษ การขับขี่ที่ชาญฉลาด และห้องโดยสารอัจฉริยะ ถือเป็นนิยามใหม่ของรถยนต์อัจฉริยะของยุโรป เป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียม เทียบเท่ากับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Audi และ Mercedes-Benz โดยที่ wey Mocha phev นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ มอเตอร์คู่ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ เก้า สปีด ซึ่งมีพละกำลังรวมถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ต่ำกว่า ห้า วินาที และยังสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลเมตร และยังเป็นรถคันแรกที่มีชิป Qualcomm Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า ที่จะช่วยให้ wey Mocha ได้ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติต่างๆ เช่นการเชื่อมต่อ ห้าจี ระบบจดจำใบหน้า การอัปเดต Over the Air โดยจะเริ่มจับจองในปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ และส่งมอบรถยนต์ได้ภายในครึ่งปี สองพันยี่สิบสอง และแบรนด์ที่สองนะครับ นั่นก็คือแบรนด์ Ora ในฐานะแบรนด์น้องใหม่ เพื่อตอบสนองผู้บริโภคชาวยุโรป โดยที่ Ora ได้จัดแสดงในธีม Ora Love You และประกาศภารกิจและวิสัยทัศน์ของแบรนด์อย่างเป็นทางการ เพื่อให้ผู้บริโภคทั่วโลกได้รับผลิตภัณฑ์ และการบริการดิจิทัลที่ชาญฉลาดและสนุกสนาน สำหรับบูธที่แสดงในมิวนิกออโต้โชว์นะครับ Ora ได้นำเสนอ Ora Good Cat รถยนต์ไฟฟ้าชั้นนำระดับโลก จะทำให้ผู้บริโภคชาวยุโรปได้รับประสบการณ์จากผลิตภัณฑ์ ความงามย้อนยุคคลาสสิกบวกกับเทคโนโลยีที่เน้นอนาคต โดยที่ Ora มีการจัดแสดงอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ Ora Good Cat Ora Good Cat จี ที และ Ora Lightning Cat โดยที่ Ora Good Cat นะครับ มีมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ที่ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และความจุของแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบสาม กิโลวัตต์ชั่วโมง ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตร และ สี่ร้อย กิโลเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ภายใน แปดจุดห้า วินาที และทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และ Ora Lightning Cat นะครับ มีระบบส่งกำลังแบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้กำลังรวมอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดที่ หกร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย ภายใน สาม วินาที และความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งมีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ แปดสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Great Wall Motor วางแผนที่จะจำหน่าย Ora Cat ทั้ง สาม รุ่นในเยอรมัน ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก่อนที่จะเปิดสู่ตลาดอื่นๆทั่วยุโรปต่อไป และสำหรับตลาดเมืองไทยนะครับ Ora Good Cat น่าจะมีการเปิดตัวภายในปลายปีนี้นะครับ รอติดตามชมกันอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ